สวัสดีครับผมตะวันฉาย PK ครับ ซ้อมหนักมากครับประมาณก็ต่อยเสร็จก็ซ้อมต่อเลยก็มีสะดุดป่วยด้วยแล้วก็มีขัดข้องตอนซ้อมนิดหน่อยครับแต่ก็ สู้ครับเพราะมันถอยไม่ได้แล้วต้องมาสู้ครับเตรียมดักหลอกต่อยหมัดครับแต่เขารู้ว่าเขาจะดักเตะเราเราก็เป็นเล่นอาวุธยาวดีกว่าเล่นฝีมือคือยกแรกเราก็ชิงจังหวะกันดักเตะดักต่อยกันส่วนมากเล่นอาวุธยาวๆกันมากกว่าครับก็คุมเกมครับเขาพี่เขาเริ่มเห็นเอาอาการว่าเริ่มยุบอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เตะดักเตะดักถีบก็ยกที่4ยก5เห็นพี่บอลเริ่มแบบมีอาการแบบหมดหรือยุบเนี้ยเราก็เตะถีบคุมเกมเอาเงี้ยครับแบบว่าถ้าเราจะไปรีบปิดอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ธรรมดาเราจะสุ่ม4 สุ่ม 5เดินต่อยเดินฟันไม่ได้แล้ว โอ้ชิงไหวชิงพริบชิงไหวชิงพริบด้วยดูร่างกายด้วยแล้วก็ทุกอย่างมันทุกอย่างเลยครับไฟนี้โดนมีจังหวะ ก็เตะเนี่ยเตะซ้ายแล้วก็จังหวะพี่เขาดึงแล้วเตะโดนนวมอะไรเงี้ยก็ซึมๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะเราเห็นเขายุบอะไรโดนถีบแล้วเขาก็ออกอาการแผ่วอะไรเงี้ยก้านคอโดน